วันนี้พามา Royal Observatory ของกรีนิช หรือว่ากรีนิชครับ ที่เห็นนี่คือนาฬิกา นาฬิกากรีนิช สำหรับเวลาของโลกเราจะเทียบเวลาที่นาฬิกาดวงนี้ สร้างมาได้ สองร้อย ปีแล้วครับ ตอนนี้เวลาของเวลาของโลกเราก็คือบ่ายสองโมงสองสามนาที และเข็มวินาทีก็เดินอยู่นะเราจะเห็นเข็มวินาทีเดิน แต่ถ้าเผื่อเป็นเวลาของที่นี่มันจะต่างกันกับเวลาปกติอีกชั่วโมงหนึ่ง ลงมาตรงนี้ก็คือระดับน้ำทะเลครับ ระดับน้ำทะเลที่เขาใช้วัดถ่ายไป แล้วก็นี่ก็คือเอ่อมาตรฐานของฟุตเขาจะแจ้งว่านี่คือสามนิ้วหกนิ้วหนึ่งฟุต แล้วก็สองฟุต แล้วก็หนึ่งยาร์ดนะครับสำหรับฝั่งทางนี้มีสาวๆด้วยเห็นไหมเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเส้นสีแดงเนี่ยคือเส้นที่แบ่งซีกโลก ด้านนู้น ด้านนู้น คือซีกโลกตะวันตก ด้านที่ผมยืนคือซีกโลกตะวันออก เขาจะลากไว้ไหนล่ะ มาไม่เจอ นี่เส้นนี้ฮะ นี่จะเส้นไป นี่แล้วก็แบ่งซีกโลก ส่วนพวกนั้นก็แต่ก่อนคือหอดูดาว สมัยเมื่ออดีต เป็นหอดูดาวของดาราศาสตร์เดี๋ยวท่านหวานใจจะบอกว่าภาพเร็วไป นี่เป็นภาพทั่วๆไป วันนี้อากาศดีคนมาดูกันเยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีก ที่ ต่อเนื่องครับวันนี้ต่อเนื่อง ห้านาที เดินมาเหนื่อยมาก ไม่ได้เดินมาหลายเดือน ตั้งแต่ ล็อกดาวน์ ท่านอนุสาวรีย์ใครจำไม่ได้ อนุสาวรีย์เยอะจริงเมืองนี้ เอาละครับเราจะเห็น ด้านนู้น เป็นฝั่งหนึ่งของลอนดอน ที่เห็นโค้งๆนี้ก็คือ โอ ทู เป็น อะไร shopping center โรงอาหาร ที่ขายอาหาร แล้วก็มีโรงหนังโรง สร้างเมื่อปี สองพัน ลงมาแล้วครับลงมา ฝั่งด้านนู้นคือ ด็อกแลนด์ เดี๋ยวถอยหน่อยถอยหน่อย ด็อกแลนด์นะครับ หรือถ้าเผื่อเรียกสถานีไฟในแคนาดาวอเตอร์ ที่เห็นเป็นโดมสองโดมนั้นเคยออกแล้ว นั่นคือมหาวิทยาลัยกรีนิช คือเขาเรียกว่า Greenwich University แรกเริ่มเดิมทีเป็นโรงพยาบาล สำหรับทหาร และก็ คนเรือที่เจ็บป่วย เขาจะมารักษาพยาบาลกันที่นี่ ต่อมาก็ไปเป็น กองบัญชาการกองทัพเรือ แล้วก็เปลี่ยนมาจนครั้งสุดท้ายมาเปลี่ยนมาเป็น มหาวิทยาลัยกรีนิช เราจะเห็นไหมครับ ตึกขาวๆนี่เนี่ยก็เรียก Queen House ขอบตึก มันจะตรงกับ เสาของ โดมสองโดมนั่นพอดีเลยครับ เราเคยแจ้งให้ดู ย้ายกลับไปทางนู้น นู่นแล้วเขาเข้าไปนู้นเป็นลอนดอน โอเค ทางนู้นคือลอนดอน กลับมาเรื่อยๆ เวียนมาช้าๆเดี๋ยวคุณหวานใจจะ บอกว่าเวียนหัว ตอนนี้หอดาราศาสตร์ โอเค นี่ครับเห็นโดมนี้ไหมคือโดมกล้องส่องดูดาวสมัยก่อน ตอนเราเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆจะเห็นรูปนี้เนี่ย ข้างในจะเป็นกล้องดวงใหญ่ๆโดมนี้จะหมุนได้หลังคาเปิดได้ ไปทางโน้นเลยไปโน่น เอาแล้วครับเสร็จแล้วครับวันนี้พอแค่นี้ก่อน